สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพธิกวโห ติโลกนาถัง อภิปูชยีติ อิมัง สุปา พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวะลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุถวายข้าวพระพุทธ ต่อไปพระสงฆ์ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายา สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ โมทนาถวายภัตตาหารพร้อมทั้งจุตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ด้วยกันทุกองค์ทุกตนทุกคนก็กาเถิด สาธุถวาย บ้านโพธิ์ทองมีงานอย่าลืมเรียกใส่ผู้สวยจูงเด้อใจฝึกเป็นทายก ตั้งหน่อยๆนุ่มๆสิล่ะคันบ่ฝึกบ่เป็น
ถือคู่นั่นคือ พระยาคู่ตัว เพิ่นเอาคู่ไปนำ คู่ก็คือหนังสือนั่นแหละ เอา เอาคน คนว่าจะลืมคู่ เอาคู่ไปนำว่า เดินมาทำวัดสวดมนต์ยังมีคู่ วางเครื่องหัวพวก เอาผ่านมาเขาก็เลี้ยวเบิ้ง แต่ว่าทำวัดบ่แปล บ่ได้เบิ้งเลยแต่ว่าแปลยังไงต้องเบิ้ง มันแปลผิดนะ ทำธรรมดามันไปได้ แต่เราแปลปั๊บเราต้องแปลต้องเบิ้งของตัวแปลพอ ใส่ภาพงามๆเอาไปลง ช่องงานพร้อมต้องส่งให้ผู้ใหญ่พร้อม ลงช่อง YouTube พร้อม มีช่อง YouTube ไปได้เดี๋ยวนี้ ใกล้ได้เปิดรายได้แล้ว คน ติดตาม สามร้อย แต่ว่ามัน คนถูกใจเป็นหมื่นแล้ว ผู้ใหญ่เกษมถือไม้เว้า ลงก้อนหมู่ได้สามสี่พันแล้วที่ ลงทุกก้อน ส่งมามีประโยชน์เป็นงานทางการสงฆ์นำเป็นงานทางหมู่บ้าน ตั้งเฟซว่าคนบัวทองท่านเปิดเบิ่งเห็นผู้ใหญ่บ้านถือ กระจกถือทำความสะอาดมี รถเทศบาลทั้งหลังแม่นแล้วนั่นแหละ ถ่ายโยมก่อนทั้งหลังโยมมา เอาภาพรวม กันซื้อเฟซ YouTube วัดโพธิ์สามัคคีคือคือมันอยู่แคบโพดนะ แต่ว่าโพธิ์ทองมันไกล ลง เด็กน้อยแข่งกีฬาสีนั่น คลิปสั้นๆเขาลงไปเขาโอ้เบิ่งเขาเดียว เด็กน้อยซื้อกระทะหน่อยๆ กันโพธิ์ทองมันขยายไกล คน บางหันลงพญาเสม ขัดสามขัดผลทั้งไปผ่าน ลบออกกำลังได้งามๆเลยกับว่าดีๆพอผ่านสองเลย อันที่สามมันผ่านลบออก แต่ว่าถ่ายวิดีโอบ่ดีโยม ถ่ายได้สองวิดีโอเครื่องเต็มแล้วนะ แป๊บเดียวเต็มแล้ว คอยโยมเพิ่นเอา โยมมาจากทางใดทาง จากวัดป่า เพิ่นอยากให้ไป ทำบุญอยู่พุ่นร่วมกันเพิ่นก็เลยว่ามันยาก ยาก รถรับ มันหลายคน ไปรับศีลอยู่พุ่นสันอยู่พุ่นบัดนี้มัน ต้องใส่รถ เจ้าของไปได้อยู่แต่ว่าโยมไปพอขาวไปขาวไป ก็เลยว่าโอ้มันยากก็เปลี่ยนเป็นเพลได้บ่ ก็เลยเพิ่นว่ามันก็ เพิ่นเลยว่าทำบุญเอาพระ เพิ่นเลยมาส่งกับเขา
ครับก็ ต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะว่า วันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับก็คือสามเดือนมีเทื่อหนึ่งนะครับในการรับบริจาคโลหิตนะครับเพราะว่าจะเป็นของนายก เหล่ากาชาดนะครับร่วมกันกับทางโรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาร่วมเปิดรับบริจาคนะครับโลหิตอยู่ที่ หอประชุมนะครับอำเภอนะครับดังนั้นก็ รอบนี้นะครับรอบนี้คงจะได้ไปตั้งโรงทานนะครับเพราะว่า เป็นอย่างเขาว่าต้องไปตั้งโรงทานเพราะว่าอีกจักน้อยนะครับรอบต่อไปสามเดือนก็คงจะอยู่ในห่วงในการอัดอ้อยนะครับในการทับอ้อยก็คงจะบ่มีเวลานะครับเพราะว่าทีมงาน บุคลากรที่ไปร่วมกันนะครับก็ติดอัดอ้อยนะครับ ดังนั้นรอบนี้นะครับคงจะผู้ใดเป็นแฟนนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ ที่อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ครับก็ เชิญไปร่วมบริจาคร่วมกันนะครับ การบริจาคนะครับก็อายุสิบเจ็ด สิบแปดปีขึ้นไปนะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็ให้ห้า สี่สิบห้ากิโลขึ้นไปนะครับ
หมอ
แล้วก็ฮอดหกสิบนะครับฮอดหกสิบปีแต่ว่าผู้ใดบ่ทันได้บริจาคนะครับที่
เป็น เป็นเบาหวานโรคเก้าหมอว่าบ่เอาซั่น
ของเฮานะครับกะเบิ่งนะครับเบิ่งผู้ใดสุขภาพแข็งแรงนะครับบางท่านนะครับกะเพิ่นกะ
โรค
ไปร่วมครับไปร่วมบริจาคแห้งนะครับ บริจาค เลือดบ่ได้นะครับกลับไปบริจาคแห้งเพราะว่ามีปัญหานะครับช่วงหลังมานี่ช่วง หลังจากที่เกิดโควิดมานะครับ ผู้ไปบริจาคหน่อยนะครับเมื่อก่อนได้หอดสองร้อยกว่าสามร้อยก็มีนะครับแต่ช่วงหลังมามีแต่ร้อยกว่านะครับรอบว่าหันก็ได้แค่ร้อยกว่านะครับดังนั้นเหตุให้ทางกองเลือดนะครับที่เพิ่นเป็นคลังเลือดที่จะซอยชีวิตของคนนะครับ ขาดแคลนนะครับดังนั้นก็ฝากครับพ่อแม่พี่น้องของเฮาผู้ใดที่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ร่วมนะครับให้ออกไปร่วมบริจาคโลหิตนำกันเพื่อซอยเหลือชีวิตของคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเหตุบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเฮานะครับ ก็จะมีนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ ส้มตำ แล้วก็ข้าวเหนียว เบิ้งนะครับเมื่อวานไปได้กล้วยมาสามเครือนะครับออกจากร้านนะครับสามเครือก็ คงจะสุกทันนะครับถ้ากล้วยสามเครือนี่สุกทันก็ จะเอาไปเฮ็ดบวชซี่กล้วยน้ำครับเพื่อไปขอ ต่อบุญเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นไปบริจาคเฮากับบริจาคโลหิตนะครับเฮากับไปซอยนะครับทั้งด้านกับข้าวกับปลาเพิ่นนะครับก็คงจะ ฝากกับทีมงานนะครับบุคลากรที่เคยไปซอยกันหรือที่ท่านได้เคยไปซอยแต่อยากไปร่วมครับเป็นจิตอาสานะครับเป็นจิตอาสาร่วมเป็นตัวแทนของหมู่บ้านของเฮานะครับหมู่บ้านของเฮาเพราะว่าถือเป็น โรงทานที่ใหญ่ใหญ่นะครับเพราะว่าทางอำเภอบอกว่า ถ้าหมวดเฮารับปากไปชุดเดียวก็คือจบเลยเพราะว่าทางอำเภอสิได้สบายใจครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดนะครับในอำเภอหนองหงส์ที่เฮ็ดใหญ่คือเฮาได้นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นตัวแทนของเฮานะครับเป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นตัวแทนตำบลนะครับเป็นตัวแทนอำเภอที่ไปดูแลสังคมนะครับในการร่วมรับบริจาคโลหิตนะครับเพิ่นก็มีงบประมาณมาเป็นหัวละนะครับแต่ว่าก็บ่สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับก็ เพิ่นก็ต้องรอนะครับเคลียร์ว่าได้จักคนนะครับเพิ่นจังค่อยตีเข้ามาส่วนกลางนะครับสำหรับไอ้เรื่องโลหิตนะครับเพิ่นตีเป็นเงินเข้ามาของจังหวัดนะครับ ของเฮาปีนี้นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องไอ้ งบประมาณนะครับงบประมาณน้อยหนึ่งการที่เขาเคยเดือนกุมภาจะจัดงานหอมแดงแข่งเรือยาวนะครับในห่วงเวลาวันที่สิบถึงวันที่สิบห้านะครับแต่ว่าปีนี้นะครับด้วยงบประมาณอันล่าช้านะครับรัฐบาลเพิ่งได้มา เงินงบประมาณที่เคยได้มาซอย ไอ้บ้านกาชาดและเฮ็ดถุงยังชีพนะครับปีหนึ่งงบประมาณของทางจังหวัดจะตีมาให้อยู่ประมาณ แปดแสนนะครับเพื่อให้เฮาหาตื้มยอดนะครับในการจัดงานหอมแดงนะครับ ปีนี้งบประมาณจะออกมาอยู่ช่วงเดือน พฤษภานะครับเดือนพฤษภาเฮาก็คงต้องเลทนะครับงานหอมแดงแข่งเรือยาวที่เขาเคยเฮ็ดก็คงจะต้องเลทไปเดือนพฤษภาหรือมิถุนายนนะครับเดี๋ยวจะได้ปรับจะได้คุยกันอีกในระดับอำเภอนะครับ ครับเพราะว่าในนามทายกฐานะนะครับเป็นรองนายกจริงนะครับก็ต้องนำมาเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เขาได้เข้าไปเฮ็ดงานในตรงนั้นเพื่อจะมาดูแลสังคมนะครับทุกหมู่บ้านที่เกิดปัญหาว่าอุทกภัยอัคคีภัยนะครับหรือผู้ยากไร้นะครับเขาก็ต้องช่วยนะครับนั่นก็ นำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดมี บักฮุงกับมาซอยกันนะครับผู้ใดเห็นผักบุ้งนะครับเอาไปเก็บมาไว้เกินกระมังแล้วตอนนี้ก็อยากได้อีกนะครับเอามาซอยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยมาตื้มกันนะครับเพื่อนำไปต่อยอดนะครับในการเทศบุญในเทื่อนี้นะครับวันที่สิบเจ็ด ประมาณเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงเขาออกจากบ้านเขานะครับเพราะว่าเพิ่นจะเริ่มรับบริจาคแปดโมงนะครับแปดโมงกว่าดังนั้นก็ฝากนำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอ่อสำหรับผู้บริจาคเลือด ก่อนนี่บริจาคมื้อหนึ่งก็งด แอลกอฮอล์ พักผ่อนให้เพียงพอ คันบ่เพียงพอแล้วมันปล่อยเลือดออกมันสิวูบ อาตมาไปเห็นแล้วก็มันสิวูบแต่บ่ทันได้เห็นเข็มพุ่น ก็เลยแต่ไป ไปเจาะเลือดเบิ่งเบา เก้าเบาหวานก็ยังอีบ่เหลียวเบิ่งแล้วเนาะ ทั้งเหงื่อแตกแล้วทั้งบ่ทั้งเขามาหัดแขนก็หัดเหงื่อแตกแล้ว ต่อไปรับพร ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติยจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา จันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภ วันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวะทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโตภละโตเท วันนาโตปฏิปานโตทุขัสสตาตาเมตา สุขังโสอธิคาจติอายุงตาตวาพลังวัน สุขันจะปฏิปานโตเทกายโยยัสสะ โหติยาตยาโตปะจติ เตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพ สัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภว ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสปิณ วะเม เนวตวา ยานามาตายานามันตนายนาวิภูสนายายาวะเทวาอิมัสสกายาสติติยา วิหิงสุภรติยาปามจริยังนุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกานินังตเวทนังนอุปาเทสามิยาตลาจะเมภเวสันอนวัตตาจะปาสุวิหารโลจาติ ผู้ใหญ่ภาคกราบพระ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน
นะครับ พ่อแม่พี่น้องพร้อมแล้วนะครับกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ